ใกล้ยังใกล้ถึงเรียนยัง
ใกล้แล้ว
หันหน้ามาหายายก่อนป้าถ่ายกล้องไปด้วย ครับมีโชฟี่ด้วย นี่นะคะไปเรียนนะคะทุกคน จะไปสอบนะคะวันนี้ก็สุดท้ายแล้วก็ปิดเทอมแล้วปิดกี่วันนะ ปิดเทอมกี่วันนะ
หนูปิดตั้งแต่วันพฤหัสแล้วพฤหัสเมื่อกี้
เออก็นั่นแหละเปิดวันไหนนะ
เปิดวันที่ยี่สิบหกตุลา
อ่าเนี่ย
ใช่ไหมตา
ยี่สิบหกหรือยี่สิบแปดยี่สิบหกเออยี่สิบหกตุลา
ยี่สิบหก จะถึงโรงเรียนแล้ว
<laughs> ทำหน้าเหมือนกับไม่อยากจะไป
ไม่อยากไปอ่ะ
<laughs> โอ้ยไม่อยากไปได้ไงลูกตัวเองเรียน
เดี๋ยวตาบอกว่าให้สอบให้ผ่าน
หนังสือ <laughs> เออ เดี๋ยวก็นี่แหละมันถึงจะว่าจะได้ไปนี่อยู่เนี่ย
เหลืออีกสองข้อเองก็ผ่าน
เออก็เหลือสองข้อเองก็ผ่านแล้วเนี่ย ตั้งใจจ้ะเขาไปทุกคนแหละเขาไปหมดทุกคน
แล้วเพื่อนมาถึงอย่างหลายทางเพื่อน
ไปเขาไปตั้งแต่สอง
ไม่รู้
เขาไม่ได้โทรศัพท์มาหรอก
โมงเช้าแล้ว เขาไปแต่สองโมงเช้าแล้วเหรอ
เขาไม่ได้โทรศัพท์มา
อ่าอันนี้ก็ถนนนะคะ
นอกจากจะไลน์ถามคุณ
ถนน ไปทางสะพานสี่มาบยางพร
จะถึงโรงเรียนแล้วอ่ะ
ปิดแล้วลูก
บาย
อย่าครึ่งอะถึงเรียนก่อนเขาปิดก็ได้เนี่ย ให้มันได้สักสามนาทีก็ยังดีเขาจะได้มีโฆษณา
เอา ปิดแล้ว ปิดแล้ว
อ่ายายโรงเรียนนี่ก็มีโฆษณา มีโฆษณาก็มีเงินเข้า
จะถึงโรงเรียนแล้วอ่ะ
<laughs> ใกล้ถึงโรงเรียนเนเน่แล้วค่ะ
อืม
อืม
อยากไป ทำไมต้องสอบแก้ด้วยหนูยังไม่เข้าใจ
เอาก็ตัวเองสอบไม่ผ่าน
ก็ปกติโรงเรียน
ก็แก้ตัวเนาะตัวเองไม่ผ่านเนาะ
ไม่ปกติโรงเรียนอื่นน่ะตกก็คือตกเลยอ่ะ
ก็เข้าใจติตรงนี้ว่ามันไม่ผ่านอยู่แล้ว อ่ามันคนเรียนมันคนโรงเรียนเนาะมันไม่ใช่โรงเรียน
ตกไม่ได้
ที่เหมือนกันที่ไหนล่ะลูก
ตกก็ซ้ำชั้นสิ
โรงเรียน เออ ถ้าหนูไม่ไปแก้หนูก็ตกไหมล่ะหนูก็จะอยู่ชั้นเดียวอีก
ไม่ได้ขึ้นชั้นป
ไม่ได้ขึ้นชั้นแล้วเออใช่ หนูก็อยู่เรียนตรงเก่าอีกนั่นแหละกันถ้าหนูไม่ไปแก้
จะถึงโรงเรียนแล้ว
<coughs> เขาก็ไปทุกคนนั่นแหละลูก ยังไงถึงแล้วโรงเรียนไตรนิธิวิทยาโอ้โห ถนนเขาโรงเรียนไหม ก็เป็นหลุมเป็นบ่อ
ใช่เหรอตา เพื่อนเขามาอย่างนี้กันเหรอ
เออใครตาพาไปเนี่ยก็รู้เอง
ไม่ใช่ว่าต้องไป ตรงนี้แล้วก็เดินเข้าไปเหรอ
นี่ไงโรงเรียนเนเน่นะคะ
อืมอยากไป
ไตรนิธิวิทยา นี่ก็ให้แก้นะคะแก้สองข้อเองไม่เยอะหรอกลูก
สองข้ออะไรสามวิชา
เอา <laughs> ไม่ใช่ละ ก็ไม่นั่นแหละเขาก็ให้แก้งั้นแหละเพราะว่ามันจะได้ รู้ไงว่าเออเราเรียนน่ะมันเป็นยังไงแต่ละปีแต่ละปี
ไหนอ่ะสอบตรงไหน
เอาก็ยังไม่ได้เข้าโรงเรียนเนาะ
อ๋อนั่นไง
อ่า
เอ๊ะ
ประตูนี้เปิดไหมครับ
ไม่เปิด
เออลงรถแล้วก็จะไปลงในเข้าเรียนแล้วเดี๋ยวให้ยายออกไปก่อนให้ยาย อ่ามาได้แล้วมา
อ๋อ ทำไมเงียบมากเลยอะ
ฮะ
เงียบ
ตามมาแล้ว
กลับ อุ้ยตาเข้าทางนั้นหรือเปล่า
เขาให้เข้าทางนี้แหละลูก
ใช่
เขาล็อกเปล่า
ไม่ได้เข้าทางนี้
วันนี้เขาล็อกหรือเปล่าอ๋อ นั่นเนี้แต่เขายังเอารถเข้ามาแต่มาตามไม่เอารถเข้ามาล่ะ
เฮ้ยไอ้ลงมา ลงมา
นั่นเนี้เขาก็ยังมาอยู่ลูก
ใครอ่ะ
นั่นเด
ลงมา
เพื่อนน้องเน
เขาจะทำงาน
อ๋อทางนี้ก็เข้าได้
แต่ตาต้องกลับก่อน พ่อพ่อจะมารับ
เพราะว่าหนูสอนวิชาวิชาละชั่วโมงเนี่ย เอาหนูก็แบบมองตาลึกลึกลึก
อ่า
ไม่เสร็จ ลองนั่งดูก่อน ตามโรงเรียนดู โอ้เสียงดังแบบนี้
นี่ตรงน้องเนจะ ร้านอันนี้ร้านอาหารใช่ไหมลูก ตรงนี้เป็นร้านอาหารใช่ปะ
ไม่มีสมาธินั่ง
ไงเพื่อนเพื่อนหนูอยู่นี่ไง ว่าเพื่อนเพื่อนหนูเต็มไปหมดเลย ตอนนี้ตาก็ไปลงทะเบียนให้เนเน่ นะคะ ที่ในห้อง คุณครู เด็กๆเขาก็ได้ข้อสอบกันมาหมดแล้ว นะคะ เด็กๆเขากำลังสอบกันนะคะทุกคน เด็กๆกำลังสอบกัน แค่นี้นะคะทุกคน ฝากกดไลค์กดติดตาม กดกระดิ่งด้วยนะคะ